สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ เวลา แปดโมงครึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ทนะครับ เมืองท่าแตง แขวงเซกองนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ แปดโมงครึ่ง รีสอร์ทแห่งนี้บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศ ดีมากนะครับ ไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับผม ที่พักที่ ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ทนี่ เริ่มต้นที่ เจ็ดแสน กีบนะครับ ก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ rate เมื่อวานนะครับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ผมแลกที่ปากเซนะครับ rate อยู่ที่ หกห้าห้า นะครับ หนึ่งบาทได้ หกร้อยห้าสิบห้า กีบนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ทนะครับ มีเป็ดให้ ปั่นนะครับผม สำหรับนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยว ชมนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ผมชอบที่นี่มากเลย ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ท ถ้ามีโอกาสก็คงมา พักสักคืนนะครับ อันนี้เราไม่ได้มาพักนะครับ แวะมา ถ่ายรูปเฉยๆนะครับ แต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ร้านกาแฟนะครับ ดอกไม้ก็กำลังออกดอกนะครับ เขาปลูกไว้นะครับ ด้านโน้นก็เป็น กังหันลมนะครับ ใต้กังหันลม บรรยากาศ แดดค่อนข้างจะแรงนะครับ แปดโมงครึ่งนี่แดดแรงมากนะครับ แต่ว่าลมเย็นสบายนะครับ มีลมค่อนข้างจะเย็นสบาย แดด แดดร้อนก็จริงแต่ว่าอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ บรรยากาศ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ท ตรงฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นจะเป็นรูปปั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อาจจะว่านางเงือกก็ไม่ใช่ จะว่าสิงโตทะเลก็ไม่ใช่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไร ครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ท บรรยากาศดีมาก ลมเย็นๆนะครับ เป็นบ่อน้ำที่เขาขุดไว้นะครับ บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของ ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ทนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สะพานแขวนสีแดงนะครับ ก็เป็น ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของ ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ทนะครับ ในความรู้สึกของผมนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆนะครับ แปดโมง สี่สิบนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ แดดค่อนข้างจะร้อนนะครับ แดดคือแดดออกจ้านะครับ แต่ว่าอากาศเย็นสบายดีนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็ จะกลับกันแล้วนะครับผม สำหรับท่าแตงฟาร์มรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศเช้าๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ